สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมข้อความก่อนนอนนะคะ ที่เขานะคะฝากมาบอกคุณนะคะ มาส่งคุณเข้านอนด้วยข้อความจากเขากันนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวม ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ เราจะมาเริ่มกันเลย เขาบอกคุณว่าฉันน่ะอยากให้เธอเนี่ยมีความสุขสมหวังในทุกสิ่งที่เธอปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีชื่อเสียง การมีเงิน การประสบความสำเร็จ การเป็นคนที่มีความสุขเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เธอหวังสิ่งใด ฉันก็อยากให้เธอมีสิ่งนั้น และฉันเองก็อยากเป็นคนอยู่เคียงข้างเธอ คอยป้อนเค้ก ป้อนขนม คอยมีโมเมนต์ด้วยกัน คอยยิ้มให้กัน คอยทุกข์แล้วก็หัวเราะไปด้วยกัน สิ่งที่เธอคิด สิ่งที่เธอกำลังอยากทำ ฉันสนับสนุนเต็มที่เลยนะ ไม่ว่าเธอจะทำอะไร เธอจะอยากเป็นใคร เธอจะอยากประสบความสำเร็จด้านไหน ฉันก็พร้อมจะอยู่เคียงข้าง ฉันก็พร้อมจะสนับสนุนเธอทุกอย่าง ขอแค่เธอบอกฉันน่ะ เนี่ยฉันพร้อมจะโอบกอดเธอ พร้อมที่จะดูแลใส่ใจเธออย่างดี ขอแค่เธออย่าทำร้ายฉัน อย่าทำอะไรลับหลังฉัน อย่าทำให้ฉันรู้สึกเหมือนความรักของเรามันได้ตายไปแล้ว หรือฉันไม่มีคุณค่า ขอแค่เธอโอบกอดฉัน ฉันก็จะโอบกอดเธอไว้ไม่ให้เธอโอบกอดคนตัวเองคนเดียวแน่นอน เราจะมีกันและกัน ไม่มีอะไรปิดบัง แต่ฉันน่ะกังวลใจว่าเธอจะมีอะไรที่เปลี่ยนไป แปรเปลี่ยนไป หรือปิดบัง หรือไม่อยากจะไปต่อ ฉันอยากให้เธอรู้ว่า ฉันเองเนี่ยตกหลุมรักเธอ ตั้งแต่วันแรกจนตอนเนี้ยก็ยังตกหลุมรักอยู่ แล้วฉันก็ส่องดูเธอตลอด คนที่ฉันอยากจูบ อยากกอด อยากไปไหนมาไหนด้วยเนี่ย ก็ยังเป็นเธอนะ แล้วก็แม้ว่าตอนนี้เราจะมีอะไรที่ไม่เหมาะสมกัน แต่เราก็พยายามไปด้วยกันได้นี่ และฉันก็ชอบเธอที่เธอยิ้มที่สุด ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ฉันก็ยังชอบรอยยิ้มของเธอ เพราะฉะนั้นมีความสุขเยอะๆนะ และฉันก็จะเป็นความสุขให้เธอ แบบเนี้ยไปเรื่อยๆ แค่เราจับมือกันให้แน่นมากพอก็ให้แน่นมากก็พอ นี่คือข้อความนะคะที่เขาจะส่งคุณก่อนนอนนะคะ ประมาณนี้ ก็ขอให้คุณนะคะ ฝันดีฝันหวานนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ